จับตาสัมพันธ์ ต่ายอรทัย วินวิลเลี่ยม หลังโผล่เรียกคำสนิท หลังจากที่มีภาพร่วมเฟรมกับนางเอกสาวเบลล่ารานี จนคนแห่จิ้นทั้งคู่สำหรับหนุ่มวินวิลเลี่ยม หนุ่มหล่อยิ้มหวานคนดัง ดีกรีเศรษฐีสปป.ลาว และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็ยังได้เชิญราชินีดอกหญ้า ลูกทุ่งคนดังของไทย อย่างต่ายอรทัยไปร่วมงานที่สปป.ลาว โดยเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา เพจของหนุ่มวินได้โพสต์ภาพกับต่ายอรทัย และบรรยากาศในงาน เปิดตัวน้ำปลาร้าเพื่อนวิน พร้อมขอบคุณพี่สาวอย่างต่ายอรทัย ด้วยว่า ขอ3คำหน่อยทุกคน วันนี้เป็นอีกวันที่ภูมิใจมากที่ได้เปิดตัว อาหารมื้อแรกของชาวลาวเพื่อสังคมลาว ขอบคุณพี่สาวต่ายอรทัย ที่สร้างความสนุกและรอยยิ้มให้กับชาวลาวของเรา ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ที่อุดหนุนเพื่อนวิน จนมาถึงวันนี้ ใครยังไม่ได้ชิมลองไปซื้อชิมดูนะคะ รับรองอร่อยถึงใจ เพราะเราส่งจริง คุณใส่มันไว้ในหัวใจของคนลาวทางด้านนักร้องสาวต่ายอรทัยเองก็ได้โพสต์คลิปประมวลภาพห้างแตก ขณะที่ไปร่วมงานของวินวิลเลี่ยมที่สปป.ลาวด้วยค่ะ พร้อมเผยว่า ห้างแตกที่ตลาดช้อปปิ้งมอลล์สปป.ลาว ขอขอบใจน้ำปลาแดกเพื่อนวิน ที่ให้โอกาสพี่ต่ายไปร่วมงานเปิดตัว และได้ไปฮ้องเพลงให้พ่อแม่พี่น้องชาวสปป.ลาวได้ฟังเด้อ งานนี้ชาวเน็ตนะคะก็ได้สังเกตว่าการใช้คำพูดของสาวต่ายนั้นท่าทางจะสนิทกับหนุ่มวิน เพราะใช้คำว่าเพื่อนวินอย่างสนิทสนมมากกว่าการใช้คำว่าคุณ โดยจะเห็นได้เลยนะคะว่าทั้งคู่น่าจะรู้จักและสนิทกันอยู่แล้ว ซึ่งก็มีความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันนั่นเองค่ะและหากใครอยากติดตามความน่ารักของทั้งสาวต่ายอรทัย และเศรษฐีลาวอย่างหนุ่มวิน ก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะที่อินสตาแกรมส่วนตัวของเจ้าตัวได้เลยค่ะ